LT Vision Lao-Thai News.
สบายดี พบกับผมแจ็คกี้ LT Vision กันอีกแล้วนะครับ อุโมงค์มิตรภาพทางรถไฟจีนลาวเสร็จสิ้นแล้ว ครับก็เป็นรายงานข่าวจากสำนักข่าวซินหัวนะครับเขาได้รายงานว่าทางการท้องถิ่นจีนเนี่ยเขาได้เปิดเผยว่าอุโมงค์มิตรภาพนะครับซึ่งมีความยาว 9.5 กิโลเมตรเนี่ยซึ่งเป็นอุโมงค์ข้ามพรมแดนของจีนและลาวเนี่ยโดยอยู่ในฝั่งของจีนเนี่ย 7.17 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ฝั่งลาวเนี่ย 2.4 กิโลเมตรเนี่ยได้สร้างเสร็จแล้วนะครับอุโมงค์เชื่อมต่อระหว่างจีนกับลาวนะนายหลิวจิ้งเฉินซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของทางการรถไฟจีนสาขาคุนหมิงนะครับเป็นผู้รับผิดชอบโครงการก่อสร้างทางรถไฟเนี่ยเขาก็ได้แจ้งว่าการก่อสร้างอุโมงค์แห่งนี้เนี่ยถือเป็นย่างก้าวสำคัญของการก่อสร้างรถไฟจีนลาวเลยนะครับส่วนก่อสร้างของอุโมงค์ต่างๆเนี่ยของทางการรถไฟอี้ชรีโหมฮั่นซึ่งเป็นส่วนที่อยู่ในประเทศจีนได้สร้างเสร็จแล้วเนี่ยประมาณ 97.5% โดยนายหลิวได้เสริมว่าการวางรางและการก่อสร้างสถานีเป็นไปตามแผนที่ได้วางไว้นะครับส่วนทางรถไฟจีนลาวดำเนินการก่อสร้างโดยใช้มาตรฐานทางเทคนิคและก็อุปกรณ์ของจีนทั้งหมดเลยนะครับมีระยะทางกว่า 1,000 กิโลเมตรซึ่งวิ่งจากนครคุนหมิงเมืองเอกของมณฑลอิ๋วหนานหรือว่ายูนานนะครับทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศจีนได้ทอดยาวนะครับถึงนครหลวงเวียงจันทร์ของประเทศลาวเลยซึ่งก็มีกำหนดจะแล้วเสร็จประมาณปลายปี 2021 นะครับซึ่งทางรถไฟสายนี้นะครับก็ยังถือเป็นโครงการเชื่อมโยงต่อยุทธศาสตร์ระหว่างแผนริเริ่ม1แถบ1เส้นทางนะครับหรือ BRI ที่นำเสนอโดยจีนนะครับแล้วก็ยุทธศาสตร์ของลาวในการพลิกโฉมประเทศที่ไร้ทางออกสู่ทะเลนะสู่ศูนย์กลางเชื่อมต่อทางบกแล้วก็รวมถึงจะช่วยลดระยะเวลาการเดินทางระหว่างคุนหมิงและเวียงจันทร์ให้เหลือเพียงครึ่งวันเท่านั้นเองนะครับ เราก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับว่าการพัฒนาในเรื่องการทำรถไฟตัวนี้จะเป็นจริงอย่างที่ทางรัฐบาลของทั้งสองประเทศได้คิดและวางกันไว้หรือเปล่านะครับพบกันใหม่ในมื้อหน้าสบายดี
โปรดกดติดตาม LT Vision ถามข่าวลาวไทย